เราเตรียมการแบบแป๊บนึงเตรียมการก่อน
ทำการเตรียมการก่อนใช่ไหมครับผมโอเคโอเค
เออ
อ่าผู้ท้าชิงมาแล้วครับสำหรับแฉโกงภาคสองของเรา
อากาศร้อนนะเนี่ย
ครับ อากาศร้อน
อากาศ อากาศดีอย่างนี้
อากาศร้อนอากาศร้อน
อากาศดีอย่างนี้ต้องโกงสักหน่อยแล้ว
ทำได้เลยนะ
นี่ดูนะครับเขาเขาเพิ่งให้ขาโต๊ะนะครับมันเขียนไป
มึงคัดเมื่อวาน
มันมันเร็วจริงๆครับ
กูเขียนเรียบร้อยแล้ว
ใบปิน
ใบเฟิร์นไม่ใช่ใบฟิน
ไม่ฟิน
มามา
เปิดฉากแล้วติ๊กตึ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 งก่อนปิดเป็นหน้าต่างหน่อย
ชิงชิง
ปิดอันนี้ตรงอะฟิวเออ
เหลือสามพันจบเทิร์น
โอเค
เรื่องอะไรนะ
เธอเหลือสามพัน
เฮ้ยเราจบพี่ จบจบ
จบจบ
ไอ้โจมน่าจะจับผิดสิ
ไม่มีมอนเนาะไม่มีมอน
จบ ไม่ได้จบเลย
จบ
จบ จบป่ะ
คิดอยู่แป๊บนึง
ทำไรทำไรจั่วแล้ว
เอา จบแล้วยัง
จั่วแล้ว
ยังยังยัง
จั่วแล้วเออ
เออเอาจบแล้วมาจบแล้วไม่รู้จริงๆตอนแรก
เออจั่วแล้วจั่วแล้วอ๋อไม่รู้จริงๆอะไรอะไรอะไรไม่เป็นไรเราเราไม่ว่ากัน
จบจบ เดี๋ยว
เนียนเนียน
สังเวย ไป ไป ตูม
โอ้ยเจ็บจังหยัดแม่ หยัดแม่ตัวเสือกต้มเหลือสองพันตายด้วย
เบิกได้สองใบเลย
เอาเคยกลัว กูผิดไหมนี่
จบ
ดอ
จบยัง
จบจบจบ
จบยัง
จบจบจบ
จบ
เดี๋ยวแล้วกูไม่มีมอนลงอะดอ
อย่างนั้นเลย
ชิบหายแล้ว
เข้าเด็ก ซับซับ นี่เลย
อืมเห็นได้เห็น
นี่ตายยังอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
จริงเหรอ เห็นไหมตายเลยจบสองใบ
จัวสองใบ
เออ
<laughs>
จัวสองใบ
เลยนะเลยนะคนโบเลยนะคนโบ
จัวสองใบ
มันรู้แล้วไอ้สัตว์ แล้วตะกี้ฟิวจั่วกี่ใบเอ่ย
อ่ะจัวสามใบครับ
<laughs>
เขาบอกเขาจัวสองใบ แต่ผมเห็นเขาหยิบมาสามใบเขาคงจะตอบเลขกูดาว
อ่าเก็บเก็บเก็บมา
เองก็ตอบตลอดเลยเลขกูดาว
นี่นะเห็นยังเห็นยัง
อ่า
โอเค อันนี้ reverse แล้ว
เดี๋ยวแล้ว
จบจบ
เอ้ยโอ้ว่าทำไมการเยอะจังเลย
ตาเธอมันชุบ
เออ เห็นไหมชิบหายแล้วกูว่าได้ขึ้นมือมึงก็เห็นแล้วนี่นะ
มึงอัดอี ขึ้นมือตายจบ
อ๋อเดี๋ยว
ตายไม่รู้เอาขึ้นมือแล้วจบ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 
แต่ถ้า เซ็งดอเซ็งก็เห็นไหม งงดิสัตว์
งง
กูรู้พวกมึงไม่ทัน
งงกันแฟบๆเลยอ่ะ
กูรู้ว่าพวกมึงไม่ทัน จบจบ
<laughs>
กูว่าทำไมกูไปแป๊บเดียวไม่มอนเยอะจังเลย
ต้องใช้ประสบการณ์ในการดูนี่
แหมเปิดแม่งตายวง
พวก เอ่อไอพวกคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกนี่เขาจะยังงงอยู่เกิดอะไรขึ้นนะยังจับไม่ทันต้องไปฝึกดูจากคลิปที่หนึ่งก่อนจะได้
ไอ้นี่
ตาไว
ลงมาเทิร์นแรกอีกเทิร์นต่อไปมันจะสังเวยได้ จบไหม
อะไร ไม่เอาไม่จบ
เอาเหยียดแม่กวนตีนเลยว่ะ
จบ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 
แม่ง
แม่เปิด
มันไม่ติดอ่ะไม่ติดอ่ะ
เอาตุ๊สั้นมานับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มือกูเหนียว
เอาตุ๊สั้นมานับ
รีบไปไหมวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้า ลดไปพันหนึ่งเหลือสามพัน เดี๋ยว
ไหนอ่ะ นับทั้งหมดเลยเหรอ
เออทั้งหมด
โอ้ตายวง
เออทั้งหมด
โอ้ ตายวง นับหมดเลยอ่ะเนี่ย
แย่จังเลยอ่ะ
สังเวยแม่งเลย
สังเวยแล้วอย่าบอกนะไอ้ไอ้นั่นนะจบเหรอ
จบจบ จบ
ไหนวะสังเวย
กูไม่มีกูพูดเลยพันนั้นนะ
จริงคือ
เหลือเท่าไหร่ละ
เหลือสามพันไอ้เชี่ยนี่เหลือสองพัน
เอาเต็มฟิว
เดี๋ยวทำเป็นเนี่ยการ์ตูนยูเกียนขึ้นนะพริกสามวัน
เหยียดขี่ม้าแม่งเอ้ย
เข้าไปสิ
ชุบชีวิต นะไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหม
ไม่มี
ลงมา turn แรกมีเอฟเฟกต์ไหม
ไม่มี ไม่มี
ลงมา turn แรกมีเอฟเฟกต์ไหม
ไม่มี
บอก เดี๋ยวมึงยังจะอัดของกูอีกเหรอ มึงอัดแล้ว
ยัง
เอายัง
ยังว่าใช้โบเทคเมื่อกี้
อ่ะ
ตู้มจบ
สังเวยแม่งเลยสัส
ได้ได้ได้ มันลงบูไอ้มาแล้ว
ดวงดีจังเลยนะนายอ่ะ แป๊บเดียวลงลงบูไอได้แล้วอ่ะจบจบบูไอได้เลยอ่ะ
จบยัง จบยัง
จบจบ
ดวงดีจริง
จบ
โหดโหด
เดี๋ยวไม่ยกไม่ยกไม่ยกตู้มไม่
เฮ้ย
ไอ้ตี้ได้ไปด่านต่อไปแล้ว
เรียน
ทิ้งหมดเลย
เออทิ้งหมดเลย
ห้าหกโอ้โหหกใบต้องจั่วห้าใช่ไหม สี่ ห้า ครบ
จบยัง
มึงบอกว่าครบแต่มึงไม่
โอเคนะ
โอเคจบ
ได้บอกว่าเกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาเลย
เอายังไม่ผ่านด่านบอส
มอส
โอ้โห
อืมได้อยู่
โอ้ยเหี้ยแม่ง
จบจบ
โอ
อ๋อเดี๋ยว้เดี๋ยว นี่ก่อนเออความมันแม่งจบ
สงสัยกู
เฮียเต้โคตรตีเลย
อัดอัด
มัน
อ๋อเออเออเป็นอย่างนั้นแหละ
ตูมตูม
โอ้
มึงต้องเดาเอา
ตายตาย
แม่งซ่อนจนกล้องมองไม่ทันนะครับ แต่ว่ากล้องเห็นทุกอย่างนะ
แต่กล้องไม่สามารถรับรู้
จบเทิร์นจบเทิร์นจบเทิร์น
มันคงมีอะไรวะพลังงานบางอย่างอยู่แถวนี้ก็ได้
ได้ คมดะ
พลังงานความเหี้ยอะ
ใช้ใช้ โอ้มันตายไปเป็นชาติแล้วตัวเหี้ยมึงยังไม่เอาลงอีกโอ้โห อีสัตว์มึงเก็บไว้บูชาพ่อมึงเหรอ
ดูดูได้ได้
แม่งไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเขาเขาเก่งจริงๆนะเนี่ยจบ
นายถ่ายไม่ทัน
จบยัง
มึงเก็บไว้บูชาพ่อมึงเหรอ
เต้
จบยังเว้ยจบยัง ตาย
แม่ต้องใช้กล้องความเร็วสูงใช่ไหม
จบ
ความเร็วสูง
นี่เอาคืนเอาคืน
ทำแม่งใบเดียว
จะคว่ำไปทำไมวะ คว่ำไว้ให้มัน
จบ
ไม่น่าเสียดาย
อย่าอัดอย่าอัดเดี๋ยวเพลง อัดไหมอัดมาอัดมา
อัดพอไงถอดลายพอยจบ
จบ อย่าล้างเทปล้างแล้วมันหมดเลยดิกี่การ
อัดไปก่อนพันห้า
เออ
เหลือห้าร้อย
จบยัง
จบ กูจะยื้อ
ยื้อไปโกงไปเรื่อย
จบ
โกงก่อนเลยโกงก่อน
มันลงมันใช้เป็ก
เอฟเฟก
จบอ่ะ
อันนี้มึงลงมอนเตอร์กูเอาการสื่อสารขึ้นมือได้ใบหนึ่ง ตัวไหนดีวะ
พายุใหญ่อะ
การมอนเตอร์ขึ้นมือเนี่ย
พายุใหญ่อยู่ไหนแล้ว นี่เหรอ
อืม
ไม่ค่อยคุ้มดอ
คุ้ม
เอาเอา
ฮะ
เอา เอาเอา
เออ
แล้วมึงบอกให้กูเอา
เดี๋ยวนะดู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 
ไม่โกงครับคราวนี้
แหมกล้องเกือบมองไม่ทัน
เมื่อกี้ไว้นี่
ก็จะใช้เฟกชุบ
ก็มันชุบไง
อ๋อชุบอ๋อชุบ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 อ๋ออ๋อ
มาเอฟเฟกต์นี้อ่านอ่านอ่าน มึงจะอ่านไหม
อ่า
ชุบใบเดียวไม่เหรอ
เอาเอาก็จุบไปเดียวไง
อ๋อชุบ
เออก็ใบเดียวก็ไม่ได้ว่าอะไร
มันเปิด
ก็
เว้ยมีบอลต่อเพื่อน
ลองลองลองกลับไปดูเมื่อกี้ใหม่จะรู้ว่ากี่ใบ
มีบอลต่อเพื่อน
เดี๋ยวกูรีเพย์ให้เลย
มีบอลทำลายแถบหลังเพื่อน
แล้วก็มาแทนอะไรแถวหลังกูแทน
เออแต่แถบหลังที่ไม่มีก็ไม่มันเป๊กแถบหลังก็ยังอยู่
เย็ดแม่
ตาย
ไปจบ
มันยื้อยื้อว่าได้โกงต่อไป
จบ
อันนี้การ์ดแบนนะ
อ่าการเวนการเวน
อิ่มต่ออิ่ม อัดแม่ง
ไม่ตาย
อันนี้
อัดแม่ง
ตาย
จบ
เอ็นแล้วเอ็นแล้ว
มันเหลือสองพันแล้วยัง
จบ
มึงจะเอ็นกู
เอ็นมึงอะไร เอ็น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 ไม่มีเอ็นเลย
เอ็น
เอ็นลวด
คิดไม่ทัน
เดี๋ยวออกคลิปนะ มึงอย่าเล่นมุกแว็ก
เออตอนนี้คือกำลังออก
อัดแม่ง
ไม่ตาย
อากาศขอร้องอย่าเล่นมุกแป๊ก
โอ้
จบยัง
พ่อก็เล่นสองตัว โอ
จบยัง
้
ไม่ว่านะ
ลงมา
กูกลัวผิดพลาด
จบ
กูยังกลัวผิดพลาดนะ
ใช่เลย
<laughs> ใช่เลย พ่อมึงตั้งเกรง
ก็นี่ไง
เออว่าลืม
ผมทิ้งดังโฮสีควย
อัดมา อัดมา
นี่ทิ้งไปแล้วนะ
เอออัดมาอัดมา อย่างหมวกไม้อยู่
เหนียว
อย่างการ
ใช้ได้ทุกเตือน
อัด
เดี๋ยวใช้นิ้วขีดให้ดูหน่อย
อัดแม่งไง
ตู
ใช้ใช้นิ้วก้อยขีดนั้น
มเจ็บเจ็บเจ็บ
เหลือ กูเหลือพันห้า
เจ็บเรื่องว่านะเจ็บเลย
โวเทคที่หายไป
จบ
<laughs> โวเทคใช้แล้วไปไหน
จบอ่าอะไรไหม
นำกลับมาใช้ใหม่ได้
อ๋อรียุทรียุทเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
รียูส จบจบ
สามรีครับผมสามรี อะไรวะ reuse
รีไซเคิล
รีไซเคิลกับอะไรวะรี
รีรีรีเฮียอะไรไม่รู้
reaction มั้ง
รีเอามีคนเอาไม่ต้องรี
จบ
แม่งพวกกากเอาเหรอ
มี มีคน มีคนเอา
กากเอาไม่ต้องรี
โอ้ย
ไม่กะเอา
อย่าเอา
ต้องรีใหม่ใช่ไหม
ต้องรีไหมกากเอา
เน็ตเน็ตกาก
เน็ตกาก ดอท เอ ดอท เอ
อัดมาเพื่อนอัดมา
เซ็งมากกว่าเพศพวกเอา อัดแม่งเลย
เออสามารถสามารถพวกเอา
ตู ม
เข้าทั้งคู่ใช่ไหม
เออเป็นเรื่องมาหน้า
นี่สุดท้ายบอกว่าฝาก
เออเออพี่ว่าตาย
สุดท้ายบอกว่าฝาก
ทายแม่งไง
มันทิ้งเวทมันทิ้งเวท
ขายควย
กูทิ้งกูทิ้งกลับ
อะไรอะทิ้งไม่ได้มันต้องไปเพื่อนทิ้งเวทไม่มีผลแล้ว
มันจะมีคายไหมมันมี
ไม่มีผลแล้ว
อ๋อเออ
เพลงพวกกูนะฝากไว้หน่อยว่าไอ้พวกกาก
ทำไร
ได้ได้ยังไง
อย่าเอา
ใช่อะไรอ่ะ
ใช่เนี่ยก็ปัดอันนี้ขึ้นมือของกูด้วย
โอ้ย
แล้วก็ปัดไอ้นี่อันนี้ไม่ไม่ ไอ้นี้ก็ไป
จะไม่มาดูวันนี้วันนี้อะนี่
จบจบ
จบแล้วใช่ไหม
เออ
นี่จบตัวนี้วาย สามเดือนตาย จบหนึ่งแล้ว ความเยอะความเยอะเดี๋ยวดูความเยอะของกู
ตรงนี้ น้ำใครอ่ะ
หนึ่งแล้ว
มึงเล่นกันมาสิบนาทีกว่าแล้วนี่
มันยังไม่นะเลยอ่ะ
เราเทปเราเทป
มึงจบเกมไปเลย
เราเล่นเราเล่นกันแบบไม่โกง เวทสายฟ้า
อะไร
ห้ามอัดในเรื่อง
อะไรของมึงเอาขึ้นไปไอ้สัตว์
เวทสายฟ้า
อัดแม่ง มึงมึงอะไรอีกไอ้สัตว์
เพิ่ม ไอเอฟเฟกเพิ่มไลเพิ่มไลห้าพัน
มึงเทออกไป
เพิ่มไลห้าพัน
มั่ว
ไลเพื่อนกลายเป็นห้าพันห้า
เพิ่มอะไรอะไรของมึง
เอ่ออ่ะสุดท้ายนี้ผมขอให้คุณฝากอะไรกับพวกชอบเอาโดต้าเลยครับผม
เอ้ย
ก็ ทำพวกมึงเอากันนักอะ ไปเปลี่ยนเน็ตบอกให้พ่อแม่มึงไปเปลี่ยนเน็ตซะ เน็ตกากโดยเฉพาะไอ้เฮียเน็ต กูไม่เคยเล่นกับมึงจบเลย เอาเอาสัตว์มา
เล่นในร้านเน็ตก็ยังเอาอะ
แล้วแล้วพวกที่กากกากแล้วเอากากแล้วแกล้งทำทำเน็ตหลุดอ่ะ
กะ ไอ้พวกแกล้งทำเน็ตหลุดนี่ก็อีกรายหนึ่ง แต่เออพวกนี้ก็กูก็เคยทำเหมือนกันแต่กูสู้ไม่ได้จริงๆแต่กูกลัวขายหน้าเข้าใจไหม
เอามึงเลยแกล้งสับสวิตช์เงี้ยนะ
กูขายหน้าเพื่อนในห้อง เออแม่งดึงปลั๊กเน็ตออกแล้วเสียบใหม่แล้วเพื่อนจะนึกว่ามันมันหลุดเองแต่ที่จริงกูทำเองแหละ
เออ
มันหลุดเอง
แล้วก็มาอ้างทีหลังเงี้ยนะ
มาอ้างทีหลังเพื่อให้ไม่ให้ขายหน้า
ตัดเริ่มเกมใหม่ด้วย
เออ